เอาละครับส่งเสียงได้เลยกับ TRINITY อีกรอบหนึ่งด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สวัสดีด้วยครับ TRINITY ครับ
สวัสดีครับ
และนี่แหละฮะคือเทศกาลแห่งความสุขนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะกับศูนย์การค้า The Emporium แล้วก็ The EmQuartier แห่งนี้นะครับ กับ 3 หนุ่ม TRINITY ที่ผมเชื่อว่าตอนนี้ความสุขน่าจะเต็มพื้นที่ตรงนี้แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น colorful ที่อยู่ด้านหลังต้นคริสต์มาสต่างๆนะฮะ ส่งพลังให้กันและกันได้นะฮะ ถ้าเกิดเรามีความสุขจาก TRINITY ส่งเสียงให้กับ 3 หนุ่มอีกครั้งหนึ่งด้วย ถือว่าเป็น The Journey of Joy นะฮะ เป็นการเปิดเวทีนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แต่ละเพลงของหนุ่มๆที่เอามาในวันนี้นะครับ โอ้โหนี้น้องแจ็คกี้ฮะ หล่อมากเลยครับผม
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณครับ พี่โด่งก็หล่อเหมือนกันครับ
โอ้ยปอร์เช่นี้แรปเท่จนพี่โด่งใจเจ็บไปหมดแล้ว เติร์ดด้วยนะครับ วันนี้มากันแบบโอ้โหจัดเต็มมากๆนะฮะ ผมเชื่อว่าความสุขที่เราส่งให้กันในวันนี้นะครับ จะเป็นพลังให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในปีหน้าด้วยนะฮะ ถามน้องเล็กหน่อยดีกว่า เรามาพูดคุยกับทั้ง 3 หนุ่มกันหน่อยดีกว่านะฮะ
ได้ครับ
การ comeback กลับมาหลายคนน่าจะรู้ 2 ปีที่เรา comeback กลับมา แล้วตอนนี้นะฮะมิวสิกวิดีโอที่คุณปล่อยออกมาอย่าง Life Ain't Over เนี่ยโอ้พลัง Energy แล้วก็เวลาที่เราได้ฟังเรารู้สึกแบบมันฮึกเหิมอะฮะมันฮึกเหิม
ครับผม
มันรู้สึกพี่หลงอยากจะลุกขึ้นมาเต้นไปกับพวกเรานะฮะ แล้วตอนนี้นะฮะ 7.1 ล้านวิวแล้วนะฮะ โอ้โหทำไมไลฟ์ปรบมือครับ
ขอบคุณมากครัับ
คร บ
ขอบคุณครับ
คือวันพรุ่งนี้เริ่มต้นปีใหม่1 มกราคมขอ 10 ล้านวิวเลยได้ไหม <laughs> เนี่ยอยากจะถามแจ็คกี้หน่อยดีกว่าว่า
โอ้โห ครับผม
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่แฟนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมาก วันก่อนยัง 5 ล้านวิวอยู่เลย เผลอแป๊บเดียวเนี่ย 7.1 ล้านวิวกำลังจะทะยานสู่ 10 ล้านวิวแล้วแจ็คกี้ฮะรู้สึกไงกับแฟนๆ Twilight บ้างครับ
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังรอคอยพวกเราอยู่ก็
อืม ครับ
ดีใจมากๆครับผมรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อืม อืมอืมอืม
แบบรู้สึกแบบพูดไม่ออกอะ แบบมันแบบ
<laughs> ดีใจมาก
ผมว่าตอนนี้ทุกคนเต้น
เติมเต็มใจเรามาก
ทุกคนเต้นได้หมดแล้วมั้งครับเต้นได้เต้นกันได้ยังครับ
โอ้เต้นยากด้วยไอ้ท่าเนี้ยท่าเนี้ย
<laughs> challenge
จะต้อง ไปดูอยู่หลายรอบเลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะที่คอย support นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของTRINITY นะฮะคือแบบเติมเต็มให้กันและกันตลอดนะครับ
ครับ ใช
คอย่ให้กำลังใจ บางคนนี่ขอเพลงตลอดเลยนะ ช่วงแบบ 97.5 FM เนี่ยเพลงคุณนี่ติด
อ๋อจริงเหรอครับ
top chart นะฮะตลอดทุกเดือน
อ๋อ ขอบคุณครับ
นะฮะต้องขอบคุณ Twilight ตรงนี้ด้วยนะครับผมสามารถขอกันได้
ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ทุกช่องทางของน้องๆด้วยนะฮะ
ขอบคุณมาก
แล้วเติร์ดนะฮะเป็นไงบ้าง
ครับ
เพลงของคุณนี่ 10 ล้านวิวไปแล้วด้วยนะ อย่างที่เอามาร้องเมื่อสักครู่นี้ Hidden Track นี่ 10 ล้านวิวเลยนะครับ เติร์ดรู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ดีใจนะครับที่แบบทุกคน
อืม
ฟังเพลงเราเรื่อยๆแล้ววันนี้ทุกคนก็ร้องเพลงของเราได้ก็
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เห็นแล้วอยากมีโอกาสมาร้องกับทุกคนบ่อยๆเลยครับ
อืมอืม
รู้สึกได้ครับถึงแม้ว่าทุกคนจะอยู่ใต้แมสนะครับผม
ใช่
ครับ
แต่ได้ยินเสียงผ่านมาอยู่ครับผม
เออนะฮะ
ใช่
นี่คือความสุขที่พวกเราเหมือนแบบส่งให้กันและกันนะฮะ ตลอดทั้งปีโอกาสเจอกันมันยากมาก แต่มีปลายปีแบบนี้ครับ
ใช่
ที่ศูนย์การค้า The Emporium แล้วก็ The Emquartier ทำให้ Trinity และ Twilight ได้มาเจอกันนะฮะ นี่คือบรรยากาศของความสุขส่งท้ายปีจริงๆนะฮะ
ครับผม
ปอเช่ครับเป็นยังไงบ้างฮะที่เราได้มาเจอมาร้องเพลงมาเต้นนะฮะกับซิงเกิลใหม่ให้กับแฟนๆในวันนี้ที่แบบมากันเยอะมาก
ครับผม
ด้านหลังตรงนู้นอีกนะฮะนู่นลง channel อีกเยอะแยะมากมาย แล้วได้มาเล่นสดๆแบบนี้กับแฟนๆเป็นยังไงบ้างครับผม บอกแฟนๆไป
ผมพูดทุกทีแต่ผมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมหมายถึงว่าผมพูดว่าแบบผมตื่นเต้นตลอด
อืม ครับ
แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับผมผมรู้สึกว่า
อือฮึ
ผลงานมันก็ต้องโชว์ให้ทุกคนดูที่เราแบบ
อืม
ที่คนที่เราติดตามดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า อะไรมันก็ fulfill ทุกครั้งที่เราได้โชว์เลยก็หวังว่าครั้งหน้านะครับทุกคนก็ท่อนฮุกปุ๊บทุกคนเต้นกันได้หมดเลยนะฮะ
ครับผม อืมอืม
ลุกขึ้นมาเต้นกันนะครับผม
เออใช่
ใช่นะ
นะฮะ
ดีครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
พี่โด่งแอบถามนิดนึงได้ไหมฮะไหนๆมันก็ก้าวผ่านปีนี้ไปแล้วนะฮะปีหน้าเนี่ยพวกเรามี plan หรือมีเป้าหมายหรือจะมีโอกาสที่แฟนๆจะได้ไปเจอพวกคุณตามแบบงาน fan meeting อะไรอย่างเงี้ยมันพอจะมีโอกาสด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ต้องถามคนที่
เอ้ ย
คนที่ตอบได้อะนั่ง
นั่งอยู่ตรงนั้นเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
อยู่ข้างๆ
สวัสดีคุณวุฒิโฟนล็อกด้วยนะครับผมครับผม
ขอเสียงให้พี่วุฒิหน่อยครับ
ไม่ เออ ไม่นี่คือพี่โด่งแอบถามให้ไง เพราะว่ามันกำลังจะก้าวข้ามไปปี 2022 แล้วนะ หลายๆ คนตรงนี้ Twilight รอคอยมานานมากที่ได้เจอน้องๆนะฮะ มีโอกาสที่ปีหน้าเนี่ยเป้าหมายแต่ละคนเนี่ยที่จะทำเนี่ยอย่างเติร์ดมีวาง plan อะไรไหมครับ
จริงๆผมไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้างแต่ว่ารู้แค่ว่าปีหน้า
ครับ จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอน
อุ้ย
แน่นอน
ต้องรอติดตามนะฮะ เพราะว่าเห็นบอกว่าซิงเกิลที่กำลังจะแบบเตรียมปล่อยออกมานี้ก็ยังมีตามมาเรื่อยๆด้วยนะครับ เป้าหมายปีหน้าของแจ็คกี้ฮะ แจ็คกี้ว่าจะทำอะไรให้กับแฟนๆครับ ให้แจ็คกี้คิด 10 วินาที one two
ความจริงอ่ะยัง
โอ้ตอบได้เลยเหรอครับ
ได้เลยฮะ
เอ้ ย
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะยังเหลืออีกเยอะแบบว่า ทุกคนแบบว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิ้วเมื่อยแน่ๆเลย
นี่พี่
นิ้วเมื่อยนิ้วเมื่อย
นิ้วเมื่อยแน่ๆเลย
นิ้วเมื่อยตาแฉะใช่ไหมครับผม
นิ้วเมื่อยตาแฉะ
รอดูรอติดตามนะ รอติดตามทุกซิงเกิลที่คุณกำลังจะมิวสิกวิดีโอหรือเพลงที่คุณกำลังจะปล่อยออกมา
ใช่ครับผม
ครับผม
นะครับ มีผลงานให้แบบแฟนๆได้แอบตามดูช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ดูได้ทุกช่องทางของ 4NOLOGUE เลยนะครับแล้วก็มีของ Channel Trinity นะครับใช่ครับ
Trinity ครับ อยากให้ปอร์เช่ฝากผลงานด้วยนะครับบางคนนะครับหลายๆคน Twilight เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามีบางคนนะฮะอาจจะเพิ่งเคยฟังเพลงหรือเพิ่งเจอ
ครับผม
Trinity นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวงของวงการ
ครับผม
T-Pop นะครับที่ยกระดับมาตรฐานแบบระดับสากลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง sound คุณดีมากนะ Life Ain't Over เนี่ยคือแบบเป็น sound ที่ดีมากๆ หาฟังยากมากจริงๆนะครับปอร์เช่ฮะฝากผลงานหน่อยครับปอร์เช่ครับ
ครับผม ก็พวกเรา Trinity นะครับเพิ่ง comeback นะครับผมกับเพลง Life Ain't Over นะครับก็สามารถดูได้นะครับผม MV นะครับช่องทางของ YouTube 4 Log นะครับผมแล้วก็
อืม
เวอร์ชันอื่นๆนะครับทาง YouTube ของ Trinity นะครับผมฝากด้วยนะครับก็ยังมีอีกหลายๆเพลงเพราะว่า
ครับผม
Life Ain't Over เป็นเพลง title ของ full album พวกเราครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
อืม โอ้ยอดเยี่ยมมากนะฮะ นอกจากเพลงแล้วมีโอกาสได้เห็นพวกคุณนะครับไปตามรายการต่างๆ นี่ดูแล้วแบบรู้สึกแบบ โอ้โห ดีใจตื้นตันภูมิใจมากอย่าง T-Pop Stage อย่างเงี้ยพวกคุณก็ไปขึ้นมานะฮะบรรยากาศที่คุณไปโชว์ล่าสุดเอ้ยมันแข็งแรงมันแบบเติมเต็มแฟนๆมากๆนะฮะเติร์ดฮะตอนนั้นเนี่ยใน
ครับผม ขอบคุณครับ
T-Pop Stage ตอนนั้นคือเราซ้อมนานไหมฮะโชว์นั้นเนี่ย
ซ้อมเหรอครับจริงๆเราค่อนข้างที่จะซ้อมต่อเนื่องมาตลอดนะครับตั้งแต่แบบเราก่อนบินไปถ่ายหรือว่าหลังกลับมาถ่าย
อือฮึ อืมอืม อือฮึ
ใช่
แต่ว่าแต่ละโชว์มันก็จะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันคือเราพยายามจะแบบเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสังเกตได้นะครับครับผม
อืม ครับ อ๋อสังเกตได้ไหมฮะ Twilight ด้านล่างฮะ <laughs> เฮ้ยเห็นว่าโชว์มันจะพิเศษอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้อย่างที่พี่โด่งบอกไปนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะแน่นอนครับเราจึงมีซิงเกิลนะครับรวมไปถึงผลงานต่างๆ ให้ได้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ 4NOLOGUE เองนะฮะมิวสิกวิดีโอต่างๆ ที่กำลังจะทำออกมานะฮะยัง Life Ain't Over ขอให้มัน10 ล้านไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ตัวนี้นี่คือถ่ายทำกันแบบโอ้โห production แบบอลังการมากนะฮะสุดท้ายพี่เช่ครับกับการที่เราได้มาอยู่ใจกลางสุขุมวิทแบบนี้กับความสุขแบบ
ครับผม ครับผม ครับผม
colorful แบบนี้ที่ศูนย์การค้า The Emporium และก็ The EmQuartier ฮะอยากฝากอะไรแฟนๆที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ครับ เชิญครับ
ได้ครับผมก็ถ้าเกิดไม่มีทีมเรียมนิวคอเทียนะครับก็ไม่มี TRINITY โชว์ที่นี่นะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ว้าว
ขอบคุณมากครับ
ก็ enjoy กับศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับห้างนี้นะครับผมนานๆนะครับผมก็มีหลายๆอย่างนะครับฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากพวกเรา
ครับ อืม
TRINITY อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับ
ไว้กลับมาแน่นอนครับ
นี
ครับผมคืนนี้ก็สนุกให้เต็มที่กันเลยนะครับ
่ นี่
Happy New Year ครับ
Happy New Year ด้วยนะฮะ และผมหวังว่านะแฟนๆ วันนี้จะมีความสุขมากๆ เช่นกันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆ ฮะสามหนุ่มนะฮะ เติร์ดปอร์เช่ แจ็คกี้ TRINITY
ขอบคุณมากครับ See you next time.
ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายเก็บภาพบรรยากาศนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
เก็บภาพบรรยากาศกันนิดนึงก่อนที่จะไปนะฮะรบกวนแฟนๆ นะครับ ใครมีแท่งไฟ